ศรัทธาตัวเองเป็นไหม ถ้าไม่ก็ให้หยุดความคิดที่เป็นพิษนะคะ เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ เพื่อนๆนะคะ ไม่มีความเชื่อมั่นในตัวเอง ไม่มีความรักในตัวเอง และไม่มีความศรัทธาในตัวเอง แล้วใครจะมาศรัทธาเพื่อนๆคะ และความคิดที่เป็นพิษเนี่ยค่ะ มันก่อเกิดกำเนิดในใจของเรามานานเท่าไหร่แล้วคะ และเราอะค่ะ วันนี้เราอะมาตกหลุมรักตัวเอง มาบอกรักตัวเอง ให้ดื่มด่ำเข้าไปถึงหัวใจของเรานะคะ ว่าถ้าเราอะจะตกหลุมรักตัวเอง เราจะพูดอะไรกับเขา และเราอะจะรักอะไรกับเขา แล้วเราจะพูดยังไง เราจะรู้สึกยังไง เราจะสัมผัสเขายังไง และเราอะค่ะ ต้องขอบคุณเขายังไง แล้วก็ทำหัวใจเราอะค่ะ ให้ deep ลงไปลึกสุดหัวใจของตัวเราข้างในเลยอะค่ะ แล้วว่าเราอะรักตัวเองอย่างลึกซึ้งยังไง เมื่อเรารักตัวเองมากพอแล้วอะค่ะ มันจะมี energy ของการที่มีพลังงานดีๆ แห่งความรักเนี่ยค่ะ เขาเรียกว่า power of love อะค่ะ มันจะทำให้เราอะค่ะ มีความเชื่อมั่นในตัวเอง และเมื่อเราค่อยๆฝึกไปเรื่อยๆ ทุกวันทุกวัน ทุกเวลาที่เราอะอยากสัมผัสความรักของตัวเองนะคะ และเมื่อเราฝึกมันจนเป็นนิสัยแล้วก็เป็นสิ่งที่กิจวัตรของเราแล้วอะ มันจะทำให้เราอะค่ะ เริ่มเชื่อมั่นในตัวเอง และความเชื่อมั่นที่สะสมไปเรื่อยๆ ก็จะเป็นความศรัทธาที่เราจะมีต่อตัวเองอะค่ะ และนั่นนะคะ ก็จะทำให้เราอะค่อยๆลบเลือนความคิดที่เป็นลบๆ แล้วก็ลบเลือนอะไรที่มันเป็นชีวิตที่เราเคยผ่านมาที่แบบว่าเราคิดว่ามันเป็นประสบการณ์ที่เราเติบโตมากขึ้นดีกว่านะคะ แล้วก็ทำให้ถ่วงรั้งเราไว้อะอะไรที่มันถ่วงรั้งเราไว้ มันก็จะค่อยๆมาลายหายไปนะคะ กลายเป็นพลังแห่งความศรัทธาในตัวเราและรักตัวเองให้มากพออะค่ะ แล้วก็อันนี้นะคะถ้าฝึกบ่อยๆอะค่ะ เพื่อนจะมีหัวใจที่แกร่งมาก แล้วก็จิตใจที่เชื่อมั่นและศรัทธาตัวเองมากๆ แล้วก็ฝากเพื่อนๆไว้ด้วยนะคะ ว่าความเชื่อมั่นและศรัทธาของตัวเองมันเกิดจากหัวใจของเราเองที่ฝึกบ่อยๆ และทำมันจนเป็นความรู้สึกที่ดีกับตัวเองอะค่ะ Love love ค่ะ